คุยพอดีว่าอ่าวันนี้โอบนัดมา
อ๋อเหรอครับ พี่โอ๋สวัสดีครับไปแล้วครับ มาแค่นี้เหรอ
ยังยังที่ขึ้นมา
อ๋อ
เราลิฟต์
โอ้ถ่ายไปดูรถกันเลย
อืม
เฮ้ย ดู sample ไปก่อน หรือไม่ตัวนั้น
ใครวะ
ปาปารัสซี่เอาลงไป
ก็ติด
หนังสืออ่าอ้าวเป็นคนฉันก็ได้
ใครอ่ะ
ตัวเองไงตุ้ย
ที่ไหนอ่ะ
อันนี้นี่เล่มนี้แต่ดู sample เอาไปเลย
เอาไปเลยเอา
เอาไปเลย
เชี่ยแล้ว
ชัดกว่า
ไปเลย
ใครวะ
ชัดมากห้าช็อต
ก็ เดี๋ยวสัมภาษณ์
ก็ตุ้ยก็หันมามองกล้องนะรูปแรกอ่ะใช่ป่ะ แต่อาจจะไม่รู้ว่าเขาถ่าย
ใครอ่ะแล้วที่ไหนเนี่ย
เอ้า
เอ้า
เขาไม่บอกหรอกในนั้นน่ะใครก็จะบอกเขาบอกว่าในที่สุดเขาก็ตามถ่ายได้อ่ะ
ยังงงอยู่นะ แถวไหนวะ
เอาเอา
เอ๊ะปกติไม่พลาดนะ
เออว่ะที่ไหนวะ
เหมือนจะนานแล้วยังเหมือนจะนานแล้วยัง
ว่านานแล้วไม่ใช่
นานแล้วอ๋อเหรอ
งานเข้า คนอื่นๆตื่นแล้ววันเนี้ย งานงอกแล้ว
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์แน่นอน
ชัด
นาน
สัมภาษณ์
มากอ่ะแต่ชัดนะ
ไม่แล้วจำได้ถ้ามัน
น่าให้ดูตั้งแต่ตอนเช้าจะได้ตื่น
ถ้าเดินมันจะได้จำได้อะ
ไม่ดีแล้วหนูไม่มีสมาธิ
หาข้อแก้ตัวแล้วไม่ได้
ไม่มีสมาธิ
ไม่มีพลาดอ่ะไม่มีพลาด
แล้ว
ไม่พลาดอ่ะ
อ่ะ
พลาดแล้ว
เอาพลาดแล้วอ่ะ
พลาดไปแล้ว
แม่งนานมากอ่ะ ว่าแม่งนานมากอ่ะ
แต่พี่ว่าไม่นานนะ
แต่
ใครวะเนี่ยได้คนนี้มันใครวะเนี่ย
เฮ้ย
พี่นึกไม่ออกเลยว่าไปเดินที่ไหนเนี่ย
ใช่
พี่ยังคุ้นเลย
อ้าว
กินอะไรไม่ลงนะ
กินไม่ลงเลยแหละ
เออกินไม่ลงอ่ะ
ดีแล้วไม่ใช่ตอนแรกไม่งั้นไหว้พระไม่รู้เรื่องแน่
เอ
อะไรวะ ที่ไหนอ่ะ
เอาเหมือนจะเป็นห้างเหมือนดูหนังปะ
เอาได้ไปด้วย ดูหนังหรือเปล่า
คล้ายๆดูหนัง
บ้าไม่ได้ดูไม่เคยไปดูหนังกันจริงๆ
ดูกับพี่โอเท่านั้นเนี่ย
อ้าวเหรอ น่าจะห้างเพราะมันป้ายโฆษณา
อืม
มันเหมือนมีป้ายเหมือนเป็นโรงหนังอะตุ้ยหรืออาจจะเดินผ่านก็ไม่รู้นะ
โรงหนัง
แต่แต่ไอ้ใครวะเนี่ยไม่น่าพูดเลยนะ
เครียดเลย
คิดว่าแบบเมื่อไหร่วะ
เยอะเยอะเหมือนกันเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะจำไม่ได้ พี่ยังคุ้นอ่ะ หลุดแล้วอะตุ้ยอ่ะ ปกติไม่พลาดอ่ะ
งานเข้า
เฮ้ยเสียเสีย
งานเข้า
ดูไหนไอ้แค่
เออ
ไม่ดูจากทรงผมสิเร็วๆนี้เปล่า ทรงผมอ่ะ
ตัดเสียงไหมมีตัดเสียงไหม
เช็ดหน้าแก้เขินดีกว่า
เหงื่อตก
อืม
เออ
อะไร
ปวดตับเลยทีเดียว
น้องๆที่เหลือก็ระส่ำระสายกันสิ
นั่นนะสิเรื่องของเรื่องแค่ลงอย่างเงี้ยเจ็บปวดอ่ะ
บ้านานแล้ว
อืม
นาน
ไม่นานแล้วเนี่ยไม่ต้องไปพูดกับคนอื่น คือหน้าแดงอ่ะ
มันไม่ฉีดแล้วพี่
หน้าแดงอ่ะ
รีบลาเลย
เอองานงอก
งานงอก
เอาโยนไว้ไหน
รถ
โยนโยนโยนไว้ไหนอะเก็บเข้าบ้านด้วยนะ
นี่ของวันนี้เลยเหรอ
เออเพิ่งออกสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้
เอาเพิ่งออก ตอนนี้ ทำใจดีๆ
ขับรถดีๆตุ้ยขับรถดีๆมีสติ นึกไว้นะนึกไว้